สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิต้มมะระค่ะ ต้มมะระใส่ไก่เนาะค่ะ น้ำก็เดือดแล้ว ยายสิเอากระเทียม รากผักชี พริกไทย 10 เม็ดลงก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ต้มสักพักเนาะค่ะ ยายก็จะเอาไก่ลงค่ะ ไก่ยายก็สิทยอยหยิบลงทีละชิ้นเนาะค่ะ เพิ่นจั่งบ่ไปติดกัน หั่นชิ้นพอคำ พอคำนี่ล่ะจ้ะ เสียงนกก็ฮ้องกัน อันนี้ยายทำกับข้าวเช้า ไว้เตรียมฝามาเนาะค่ะ ปิดไว้เดือดจักคราว ยายบ่ได้เตรียมฝาไว้ หาฝาก่อน ยายปิดฝา เพื่อความจะได้เดือดเร็วเนาะค่ะ ว่าซั่นสิใช้เวลานานเกินไป ปิดฝาไปหน่อยหนึ่งก็เดือดแล้ว ยายสิปรุงเครื่องก่อนเนาะค่ะ ยายสิเอามะระลง ยายใส่เกลือไปค่ะ ผงนัวไปหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวยายก็สิเอามะระลง ค่ะ ยายก็สิเอามะระลงเนาะค่ะ ใส่แครอทไปนำ เพิ่มความหวาน มะระยายก็ยำใส่เกลือเนาะค่ะ ความขมเพิ่นออกจักหน้อยเนาะ ยายสิเติมซีอิ๊วไปค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ โอ้ย ย่านเค็ม ต้มจืดมะระใส่ไก่ค่ะ ใส่แครอท สดฮ้อนๆ ไก่ก็สุกแล้วค่ะ เพราะเพิ่นหดโตแล้ว ไก่นี่สิสุกเร็วค่ะ รอเดือดอีกครั้งก็กินได้แล้วเนาะค่ะ ยายใส่แครอทลงไปนำหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหวานค่ะ บางท่านอาจจะบ่ใส่เนาะค่ะ เพิ่มความหวาน เพิ่มสีสันค่ะ ต้มจืดมะระใส่ไก่ เกากี้ยายอันมันดำค่ะ ซื้อมาพักหนึ่ง ผู้ใดฮู้สูตรวิธีเก็บเกากี้บอกยายแหน่เด้อค่ะ ซื้อมาถุงหนึ่ง 50 บาท ใส่ได้สองครั้งเองค่ะ ดำ แล้วเพิ่นขาย เพิ่นเก็บไว้เป็นปี เพิ่นเก็บกันจั่งใดน้อ เกากี้บำรุงสายตา ยายซื้อมาไว้ 50 บาท บัดยายสิเอามาใส่ผัดดำเบิด หลายครั้งแล้วค่ะที่ยายเจอวิกฤตแบบนี้ ซื้อมาบ่เคยได้กินเบิดดอก ยายจั่งซื้อถุงน้อยๆ เอา รอเดือดก็เป็นอันว่าใส่ได้แล้วเนาะค่ะ มะระก็กินกรุบๆ เดือดช้าแน่เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเด้อ สิยาวไปจักหน่อย เตาอินฟราเรดเนาะค่ะ เดือดช้าแน่ บางครั้งยายก็สิใส่ผักกาดดองเนาะค่ะ แต่ครั้งนี้ยายบ่ได้ใส่ ฝาหม้อก็น้อยโพดค่ะ สิปิดอีกเพิ่นก็บ่ได้แล้วค่ะ บ่ได้เตรียมอันใหญ่มา เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ เดือดก็เดือดข้างพุ้นก่อน ยายขยับจักหน่อย เดี๋ยวยายสิซิมเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นเดือดไปสองครั้ง แค่ใส่มะระลงไป ซิมรสชาติก่อนค่ะ ย่านเค็มอยู่หนึ่งหั้น รู้สึกว่ายายใส่ซีอิ๊วหนามือไว้เนาะค่ะ พอดีเลยค่ะ ย่านเค็มบ่เค็มค่ะ ใส่ผงนัวไปปลายช้อนเนาะค่ะ พอดีเลยค่ะ บ่ต้องใส่อิหยังหลายเนาะค่ะ ผงนัวเฮาก็ใส่น้อยเดียวก็แซ่บแล้วค่ะ ยายบ่ค่อยมักใส่คนอร์ บ่ค่อยมักใส่รสดีดอกค่ะ คันยายใส่ผักดองยายก็บ่ใส่หยัง เพราะว่าเพิ่นปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ย้านคลิปยาวเนาะค่ะ อยากเอาสักเต็มที่ก็สัก 8 นาทีพอ เกรงใจพี่ๆเพิ่นเนาะค่ะ นี่เห็ดหอมค่ะ ดอกใหญ่ๆ ใส่ไปสามดอก ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจ ที่มาชมคลิปให้ยายลีแชนแนลเนาะค่ะ ช่อง สว ค่ะ ก็ทำอาหารการกิน ถ่ายวิวรอบตัวเนาะค่ะ แม่น้ำลำคลองค่ะ ทะเลแน่ ทะเลปากอ่าว เวลาไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ